สวัสดีค่ะพี่หมิวค่ะ
น้องมุกค่ะ
วันนี้จะมารีวิวสกุชชี่จัมโบ้พีชนะคะ อันนี้จะเป็นของ HAYARUshop นี่นะคะอย่าเพิ่ง
รู้สึก
นี่นะคะของ HAYARUshop ค่ะ
อืม
แพ็กเกจนะคะก็จะเป็นสีอะไรน้องมุก
สีเออไหนอะแพ็กเกจ
นี่นะคะแพ็กเกจคือสีส้มใช่ไหมน้องมุกก็จะเขียนว่าจัมโบ้พีชนี่นะคะ
ใช่ เหมือนอันเล็กเลยแต่ถุงใหญ่กว่า
แต่ว่า ไม่อันเล็กไม่มีถุงค่ะ มีแต่ที่มันเป็นครอบๆเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะคะ
หัวใจ
หัวใจนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสีส้มกับสีชมพูนี่นะคะ
มีที่ คลุมผลไม้ช้ำด้วย
เหมือนของจริงมากๆเลย อันนี้จะเป็นสีมุกนะคะ
ใช่
เป็นสีเหลืองมุกเหมือนอันเล็กเลยเดี๋ยวเรามาแกะกันค่ะว่าจะรอแค่ไหน
แกะเลยนะ
กลิ่นหอมมากเลยเหมือนอันเล็กเลยน้องมุก
มีหอมเหรอยังไม่ได้ดมเลย
พี่หมิวจะรักษายังไงพี่หมิวชอบมากจริงเลย
เดี๋ยวพอพี่หมิวก็ดู
น้องมุกจะแอบเชื่อดิพี่หมิวรู้เลย พี่หมิวรู้เลย อ่ามา
เดี๋ยวได้แล้ว
แล้ว อุ้ยนึกว่าแบบแพ็กเกจนี่นะคะ ตัวแพ็กเกจของมันค่ะ น้องมุกขา
อะไร
นี่นะคะ แล้วก็แกะนี่ออกมาแล้ว
อ้าวไม่มีสายอะไรเลย
น้องมุกไหนดูสิให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่
นี่นะคะเหมือนของจริงมากๆเลยมีก้านเป็นสีดำตรงนี้นะคะ แล้วก็มีใบไม้สีเขียว
ถ้าเอาไปแช่ตู้เย็นคุณพ่อต้องกินแน่ๆ
ไหนพี่หมิวขอบีบหน่อยสโลว์ไหม
สโลว์กว่าอเล็กอีกแต่อเล็กก็สโลว์กว่า
เดี๋ยวนะดูของพี่หมิวนะ My God สโลว์มากเลย
มันสโลว์กับพื้นไง
สกุชชี่นะคะก็จะเป็นสีเหลืองมุกค่ะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ นี่ข้างบนนะคะจะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็จะมีเป็นจุดก้านนะคะ
นี่
เป็นสีดำแล้วก็จะมีใบเป็นสีเขียวเดี๋ยวน้องมุกบีบเลย
หนึ่งสองสามปลาด
น้องมุกบีบที่ใบก่อนสโลว์ไหมคะ
น้องมือนะคะขอบีบที่ใบก่อนนะคะเป็นสีเขียวออกมุกนะคะนี่
สีเขียวมุก สีเขียว
ก็จริงๆนะมันเป็นออกมุกดูสีสีสะท้อนแสงด้วย
น้องมุกชอบไหมคะ
ชอบสิ
น้องมุกชอบมากเลย ตัวสกุชชี่นะคะก็จะนุ่มๆค่ะ
เหมือนกันน้อยเลย
นี่นะคะเพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดนะคะว่าเป็นของไอบูมแต่อันนี้มันจะเหมือนไอบูมมากๆเลยใช่ไหมน้องมุกแต่ไม่ใช่ของไอบูมนะคะเพื่อนๆนี่ไหนบีบสิ
ใช่
โอ้ my god สกุชชี่ชิ้นนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งชิ้นนะคะ ที่หมิวกับน้องมุกค่ะได้มาจากร้าน
ชาวว่า
ช ว่า นี่ค่ะร้านพี่กิฟนั่นเองนี่สกุชชี่บีบให้เพื่อนๆดูหน่อยบีบเป็นโต๊ะค่ะดูน้องมุก
หนึ่งสองสาม
อุ้ยไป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 
อุ้ย
โลดูพี่หมีบีบบ้าง
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวดูนะ
เอาไปบีบสิ
บีบบีบบีบตรงตูด เพื่อ
สวยมากๆเลยทำแบบนี้สวยเนาะ
เหมือนภูเขาภูเลยอ่ะ
ดูพี่หมิวบีบ สโลว์มากๆเลยนะคะ บีบไปทีนึง อู้สโลว์
ปั้นดินน้ำมันปั้นดินน้ำมัน
ปั้นดินน้ำมันดูน้องน้องมุกขาอย่ามากั้นนี่ น้องมุกขาด้วย ขอดมหน่อยพี่หมิวขอดมกินนะ กลิ่นเหมือนอันเล็กเลยค่ะกลิ่นพีชนะคะ แต่นี้จะเข้มกว่าหน่อย นี่สโลว์มากๆเลยค่ะ น้องมุกน้องมุกเริ่มหิวใช่ไหมเหมือนของจริงมากๆเลยนะเดี๋ยวพี่หมิวจะลองเอามาใส่ ใส่นะคะ
เห็นอะไรไหม
โอ้
อยากกิน
น้องมุกอยากกินเหรอคะ
อยากกินเถอะ
พี่หมิวจะลองให้มันเป็นของจริง เดี๋ยวพี่หมิวจะ
พี่หมิวลองแช่ตู้เย็นดูสิ
ให้คุณพ่อกินเหรอคะ
จะมาคืนหมดแน่
น้องมุกนี่เอาเอาขนมมาฝากค่ะน้องมุกเป็นพีช
พี่หมิ วเอาเอากินเลยนะ
น้องมุก
เดี๋ยวมันก็ขาดหรอก
กุชชี่ชิ้นนี้น้องมุกชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
ชอบมากๆใช่ไหมน้องมุกพี่หมิวก็ชอบมากๆนะคะเพราะมันหอมแล้วก็สโลว์มากๆเลยค่ะ
หอมเหมือนรูปหัวใจดูสิ
สำหรับวันนี้นะคะ พี่หมิวกับน้องมุกนะคะ ก็มารีวิวสกุชชี่จัมโบ้พีชเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าอย่างไรอย่าลืมติดตามพี่หมิว
น้องมุกไปที่ YouTube Facebook Mew Mook Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบายเอาสกุชชี่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ย พี่หมิวรักทุกคนน้องมุกทำดิ
รักทุกคน I love you บ๊ายบาย